เฮกซาซิโนนฆ่าต้นไม้ใหญ่ วางบนต้นไม้ใหญ่อย่างเงียบๆ กำจัดต้นไม้ใหญ่ไผ่ วัชพืช ไม่ต้องสับหรือเลื่อย ขวางทางต้นไม้ใหญ่ให้ล้มลงพื้น ใช้ที่รากเน่าก่อนแล้วค่อยร่วงลง 2 ปีใช้ครั้ง 1 รถขวดละ 100 ตารางเมตร ต้นไม้ใหญ่ไม้ไผ่และวัชพืชใช้ได้หมด จะกำจัดวัชพืชที่น่ารำคาญบนถนนและสวนได้อย่างไร เพียงใช้น้ำยากำจัดวัชพืชเฮกซาซิโนน กำจัดต้นไม้ใหญ่ไผ่วัชพืชและอื่นๆ ได้ผลเร็วชนิดรากเน่า ฉีดพ่นโดยตรงไม่ต้องเติมน้ำ รากเน่าและพลังทะลุทะรุนแรง หญ้าจะไม่เติบโตเป็นเวลา 3 ปี สรรพคุณทางยายาวนานหญ้าจะไม่เติบโตซ้ำ กำจัดวัชพืชอย่างรวดเร็วโดยไม่ทำลายดิน ขจัดต้นไม้ใหญ่ต้องใช้ผงนี้ โรยโดยตรงไม่ต้องเติมน้ำ สามารถใช้ได้ตลอดทั้งปี กำจัดวัชพืชต้นไม้ไม้ไผ่อย่างมืออาชีพ รากเน่าและซึมสู่ทรงพลัง หญ้าจะไม่เติบโตเป็นเวลา 3 ปี กล่องเดียวใช้ได้ 100 ตารางเมตร ห้ามใช้สำหรับพื้นที่เพาะปลูกและแหล่งน้ำ สิ่งจำเป็นสำหรับการถมที่ดิน ต้นไม้และไม้ไผ่ใหญ่น่ารำคาญทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน จะกำจัดมันได้อย่างไร ขจัดต้นไม้ใหญ่ไม้ไผ่วัชพืช ห้ามใช้กับแหล่งน้ำที่ดินทำกิน ขจัดต้นไม้ใหญ่ไม้ไผ่วัชพืช การเจาะที่แข็งแกร่งกำจัดจากราก กำจัดได้ง่ายรวดเร็วและแม่นยำ ง่ายต่อการใช้ ยากำจัดวัชพืชพิเศษ กำจัดวัชพืชไม้